ดันดิเฟียวไอ้เฟียวดันดิ ดันดิก่อนก็ได้ ดันดิ
ลบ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  ลบลบ ลบลบลบ
ไปเท้าลูก ไปเท้า เยี่ยมมากกายเยี่ยมมากเยี่ยมมากดีแล้วดีแล้วต้องหน้าที่หน้าต้องขยับถูกต้อง ไปออกให้ไปตัง มันเป็นทิศทางนะลูก ใช่กันไว้นะเป้า เอาเลย
ให้ก่อนนะ
ตังเรียกตังเรียก ทำอะไรได้บ้างตัง
เก็บบอลสองเก็บบอลสองเก็บบอลเก็บบอลสองเก็บบอลเก็บบอลสอง เก็บบอลสอง บอลสองเก็บไม่ได้นะ ขึ้นมาบอล เดิน ตั้งเดินตั้ง
ตัดเข้ากลางไป เปลี่ยนกลับมาแน่นทางนู้นเปลี่ยนกลับมา เออ
ได้ ได้ ได้ได้
เอาเข้าในขยับไป
จัดเลยอ้ำ อ้ำ
อ้ามเปลี่ยน speed จากเร็วเป็นช้าจากช้าเป็นเร็วตลอดในการรับบอล ไม่ใช่วิ่งประคองมากใจเย็นใจเย็นท้องช้าไปเรื่อย เยอะมากยี่สิบบอลโอเคสองเร็วเร็วโอเคกันโอเค โอเค เยอะมากสองไอ้สอง
ลอง
อืม
เร็วเร็วมั่นใจเร็ว เร็ว เร็วเดินเข้ากรอบแล้วเร็ว เยี่ยมมาก สองในจังหวะที่พยายามทำบ่อยๆรุดทะลวงเล่นจากสองความร้ายนะ
ไปยิงกว่า
ได้ครับโอ้โห
ถือว่าแก้ตัวลูกโทษไว้
เยี่ยมมากบัส
ครับให้กับทีมบุรพาเคสแอลนะครับได้แก่หมายเลขห้านะครับ
รับรับรับเบอร์เบอร์แปดเอาเอาเดี๋ยวเล่นกลาง
ธนพลจิตสาลี
เดินเดินเยี่ยมท้อง กลางฟัง
อย่าเฝ้าเข้าหาจังหวะฟุตบอลดักเอาโอเค
ปังเลยปังเลย เดิน น็อต
ไหนเพื่อนง่ายๆเออ
เร็วฟุตบอลโอเคโซโล่โซโล่ โอเค
ออกมาออกมาเบล
โอเคหนึ่งสอง
ไปเลยนั่นละ
โอเคคอสจับที่โอเคชัวร์ เยี่ยมมาก
ต่อดิ
บนลงเออเอา โอ้หมด
พร้อมพร้อมพร้อมซ้าย เอาเปิด เอา เร็วเล่นกลางลุก
เอาเอาไอ้พวกมึงเนี่ย เดิน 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 ร้องได้ เอาเฮ้ย
เกี่ยงกันเล่น
ให้ก่อนตังให้ก่อนตัง
ให้ไปหนึ่งสอง
จึกหนึ่ง หายเสียงหาย เดินต่อ
ยี่หนึ่งสองก็หลุดแล้ว
เอ็นมาตังเอ็นมา
อ๋อ
ตัง
เดี๋ยวมาเร็ว โอเคหนึ่งสองเล่นไก่บอลได้ไหมวอร์มพัดหนึ่งสอง เอาใช้
ตังเอา ตังเปิดตังไอ้ฟอง แม่งตัง
อย่ามา
ความตั้งใจไม่ใช่แบบนี้ ประสาทเสีย
ตังเอ็นมาตังเส้นใหม่เส้นใหม่ หลังเข้า หลังเข้า
พยายามเล่นหนึ่งสองหน่อยฟ้องหน่อยฟ้องพยายามมาเล่นข้างในหนึ่งสองตลอด ยืดออกมาตั้งยืดออกมาตั้งตั้ง
เปลี่ยน
อัตโนมัติเลยโอเคเอฟรับบอล ตั้ง
ตังบอลแรกตัง
บอลแรกจับดีๆเฮ้ย
ตังบอลแรก
บอลแรกลั่นขึ้นบนตลอด
เอฟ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  ได้ได้
พี่แบบมึงเหนื่อย
จังหวะลูกเล่น
ไป อะไรอ่ะ
ขยับมา อย่าเล่นยาก
ยืนเลยพื้นที่ได้ตั้ง
ไอ้ตังได้สร้างกลุ่มใหม่ ให้บอลเดินทางลงเขตขยับใหม่ใจเย็น พามาได้ไหม พามาได้ป่ะ ขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้ไหม เจขยับเข้าไปหน่อย เอวจะเพิ่งพาบอลขึ้นมาก่อน เอฟ ได้ ปึ๊บจับบอลดูหน้าหน่อย
ตามข้างบน
เฮ้ยจัดระเบียบร่างกายหน่อยลูกเอ้ยเห็นหัวเห็นท้ายนิดนึง
จับบอลมาข้างหน้าหน่อย ไม่ได้ค่อยขึ้นหลังไม่ใช่คิดจะขึ้นหลังอย่างเดียว เปลี่ยนทัศนคติหน่อยอย่าขึ้นหลังอย่างเดียว ไอ้ฟ้องบอกให้พาบอลขึ้นมา
โค้ชมันจะถอยลงเล่น
เออ ตั้ม
ไม่ต้องตามคิวขนาดนั้น ช้างไอ้ไอ้ตั้งให้มาเลย
ไม่
มาจับบอล
ขยับให้ไวไกล
อย่ามองบอล
สองตัง ตัง
ฟ้องอย่าฟาวลูก
ฟาวฟาว ไปเลยไปไป
ตามเงินมา
เปลี่ยนมาดิ
เอาข้างในไอ้ฟ้องไง
เออจะวนกลับไปเล่นทำไม
ไป หาจังหวะ
หลังเข้า บอล
ไอ้อ้ำอย่าช้าดิวะ
น็อตน็อตน็อต
ไป ได้อะเอาได้ไหม
เข้า
ไอ้เนี่ย
ก่อน ตัง
ซอสเด้อซอสเด้อบ๊อบ หนึ่งสอง เยี่ยมมากบ๊อบ
ขึ้นก่อน
ให้ให้ลงให้เอาไป ตังกลับหลังเดี๋ยว ตังอย่ากลับหลังมากลูกพยายามฝึก ไปข้างหน้าก่อนเข้าใจไหมถ้าไม่ได้เราก็กลับหลังให้สุดท้ายลูก ให้มันติดนิสัยลูก เท้าสุดเท้า
โอ้โห
เอาแทนกาย กาย เอาแทนกายแล้วก็เอาอัพไปเล่น เอาอัพเป็นหน้าเป้าเราพิจารณาก่อน เอา
เยี่ยมมาก
เยี่ยมเยี่ยมลง
บอล หลังเข้าหลังเข้า เล่นได้เล่นได้
ตามเก็บเล่นได้ลูกโอเค โอเค เท้าสุดเท้า
เอาสุดเท้า
เท้าสุดเท้า
ขยับไป
ไอ้ตังมาแล้ว
เยี่ยมมากตัง
ตัง
ใช่ใช่ใช่
สาม ใส่ละ งัดใจหน่อย
บอลเลย มันก็ปล่อยบอลไหลอย่างเดียวเลย
ยังเฮ้ย
ช้างเวลาเราเป็นกองหลังเราเข้ามาเราต้องมีเสียงถ้าไม่มีเสียงมันมีโอกาสโดนไอ้คิวก็บอกมาด้วยดิ
กินน้ำไหม ตอนลงไปอุ้ยสามสิบ
ไอ เออมาเล่นนั่นแหละปล่อยดันขึ้นมาเลย ไปไปเฮ้ เทมาเทเทมาเร็ว ถึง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  ตำแหน่ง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 แค่นั้นแหละไอ้ฟังได้อย่าดูแต่บอลดูคนด้วยไหมน่ะอย่าดูแต่บอล เพื่อนดูคนด้วย ไปไป ปล่อยมันโยนยิงเล่นยิงเล่นยิงเล่น นั่นแหละเยี่ยม ไปไปไปสุดไอ้เจ้า ไปไปสุด อย่าปล่อยมันตก ตามไอ้กุ๊ก ให้ให้ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ไว้จังหวะเดียวเออ ไป ไป เตะมุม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  เอาบอลสิเอาบอลสิเอาบอลสิไปได้ ตักก็ได้ตักก็ได้ ตักก็ได้โอเค เตะเตะเตะอีกไปตำแหน่งเร็วไป ปล่อยมันเซ็ต ปล่อยมันเซ็ตเคลื่อนตามปล่อยมันเซ็ต แค่นั้นปล่อยมันอยู่แค่นั้นกินกินเอาเอา แค่นั้นเอง ข้างนี้ดิข้างนี้ นั่นแหละเคลื่อนเคลื่อนเช็ดด้วยขึ้นเช็ด มือ ตามตามให้สุดตามให้สุด เปลี่ยนขวา เปลี่ยนไอ้ เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนจำเคลื่อนจำสอนสอน ไอ้เบียร์เกียร์ ไม่ขึ้นเลย นั่นแหละ แชมป์เอาหน่อยแชมป์ เฮ้ยดูดูคนด้วยเฮ้ย รอสอด ตามเปลี่ยนตาม เออ ไปสุดจอนไปสุดจอน ไล่สุดไล่สุดเอ้ย นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละไป ไป ไปสุดไปสุด เกียร์เกียร์ ไปดิไปดิเทไปยี่สิบสองหน่อยเท เยี่ยมเทถึงเท เทถึงเทไปถึงไปสุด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 เอาสุดเอาสุดไปสุดเลยไปสุด
เพื่อนนะระวังระวัง
ไปสุดเดียว ตัวหน้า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 พี่ฟิวอ่ะรอกวดให้เขารอเก็บกวดให้เขาโอเคไอ้ปั๊มเล่นกลางตัวเดียว ได้ได้ได้ สองหนึ่งสอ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 ง มาเล่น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  ไปเรื่อยไปเรื่อยไม่ไม่ไม่ต้องซีเรียส เคลื่อนตามเคลื่อนตามเคลื่อนตามไปสุดไปละได้ได้ก้าวพาก้าวพาก้าวไป เย้ เออ
เดิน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  ยอดเยี่ยมสาม
เดี๋ยวเอาหน่อย
เอาหน่อยเว้ย
มามามาเฮ้ย ไม่มีใครเข้าเฮ้ยมึงจ้องทำไมอ่ะ
ได้คิมแซงได้คิมขวา เร็วเร็วเร็ว
ไปดิ
เดิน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  ตามดิ
อย่าเสียสมาธิอย่าเสียความมั่นใจเล่นต่อไป เล่นต่อไปเล่นต่อไปอย่าเสียความมั่นใจ กัปตันทีมเอ้ยกระตุ้นน้องหน่อยเอ้ย ได้ได้ได้น้องหน่อยเอ้ย เอาเล่นเล่นเล่น ไปไปบังออกบังออก ออกแค่นั้นแหละเคลียร์เออ ไม่ต้องการผลแพ้ เล่นเออ นั่นแหละต้องการอย่างนี้แหละบอลน่ะ หนึ่งกันหนึ่ง เออเนี่ยต้องการอย่างเงี้ยเฮ้ย แพ้ชนะ อย่าดูแต่บอลดูคนด้วย ช่วยกันแชมป์ กลาง นั่นแหละ สลับสลับ เล่นเออต้องการเล่นการเล่นการเล่น ไปการให้ ไม่เป็นไรต้องมัน กล้าพอเล่นกล้าสู้ ไปจังหวะจังหวะจังหวะเดียว เฮ้ยนั่นแหละไป บอลซ้อมมา ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเขาเซตเอา ปล่อยเขาเซตขึ้นมาเขาไม่ขึ้นก็ไม่ต้องไล่ปล่อยมา เออแล้วเขาเปิดเองดอกเขาจะชนะเราอยู่ใช่ไหม เข้าหาเข้าหาเข้าหาบอลมาหาเข้าหา ปีกขวาปีกขวาไอ้ท็อป มันเกิดสถานการณ์สองสองแล้วเว้ย เดี๋ยว กล้าเล่นกล้าเล่นกล้าไปไปเลย ปั๊มเลยปั๊มคนเดียวปั๊มคนเดียวกล้าเล่นปั๊ม
เออแล้วไอ้นี่เหรอวะ
เออแค่นี้ฟุตบอลเลยการเล่นแค่นี้แหละ ถอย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  ถอยถอย กลางกลางไอ้ปั๊ม พอไล่ไล่ไล่ปล่อยเดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็เปลี่ยนตามเลยซ้อมมาหวานเลย ซ้อมมาหวานนี่ อะไรเข้าถึง เข้าถึงจอนเชียร์ ปั๊มเข้าถึง